สวัสดีครับพบกับอาร์มกันนะครับก็ใน EP 12 เนาะที่จะมาต้องเกริ่นกันว่าใน EP ที่ 11 อ่ะทุกคนจะเห็นว่าเหมือนแบบความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะไม่ราบรื่นถูกปะเหมือนตอนแรกอ่ะตัวทายไม่ไว้ใจตัวสารวัตรเว้ยคือเหมือนสารวัตรอ่ะก็ผิดที่สารวัตรอ่ะไม่ยอมเล่าให้ฟังไว้ว่าจริงๆคลิปนั้นอ่ะต้นตอมาจากอะไรปล่อยให้ทายแบบคิดมากตลอด EP จนสุดท้ายแบบสารวัตรค่อยมาเฉลยว่าแบบจริงๆเป็นของทายนะ เหมือนแบบทุกคนคงคิดว่าแบบความสัมพันธ์ของทั้งคู่อ่ะจะกลับมาราบรื่นถูกปะ แต่ใน EP หน้าไม่เว้ยคือจากตัวอย่างทุกคนจะเห็นแล้วแหละว่าแบบมีตัวละครหนึ่งโผล่เข้ามาเว้ยซึ่งเป็นบอสใหญ่ของเราคือแพมนั่นเองซึ่งถามว่าแบบแพมเป็นใครแพมอ่ะเป็นเพื่อนสมัยม.ปลายของสารวัตร คือสารวัตรอ่ะตัวสารวัตรเองอ่ะเคยแอบชอบแพมเว้ยแต่แบบสารวัตรก็ไม่ได้แบบสารภาพรักอะไรกับแพมนะคือแบบแอบชอบอยู่ในใจอะไรเงี้ยแต่ทั้งคู่ก็ยังเป็นเพื่อนกันเรื่อยมาเรื่อยมาจนแบบอยู่ดี EP หน้าที่จะมาเนี่ยแพมโผล่เข้ามาเว้ยซึ่งการโผล่เข้ามาของแพมนี่แหละจะทำให้แบบความสัมพันธ์ของทั้งทายและสารวัตรอะแย่ลงเว้ยคือจาก EP เนี้ยที่เหมือนทายจะยิ่งเหมือนทายอะไม่ไว้ใจสารวัตรใช่ไหมพอมาถึง EP เนี้ยพอแพมเข้ามาปั๊บอะ ความสัมพันธ์แย่หนักเข้าไปอีกแล้วแบบไหนจะแพมที่มีหน้ามาทวงเพลงเขาอีกนะ ก็หลังจากนั้นเหมือนแบบพอแพมเข้ามาปั๊บอะสารวัตรก็แบบเหมือนจะแบ่งเวลาไป take care แพมก็ตามภาษาเพื่อนอะไรเงี้ยเหมือนเพื่อนมาหาอะไรเงี้ย ซึ่งตัวทายก็ไม่รู้เว้ยทายก็จะแบบหลังจากนี้ทายจะแบบค่อนข้างหึงสารวัตรคือต้องพูดว่าที่ทายหึงสารวัตรอ่ะไม่ใช่ทายหึงสารวัตรดิเอ้ยถูกแล้วทายหึงสารวัตรคือที่ทายหึงสารวัตรอ่ะเพราะว่าแพมอ่ะเหมือนแพมอ่ะมีหลายอย่างเว้ยที่แบบคลิกกับสารวัตรแล้วมีหลายอย่างที่แบบเหมือนกับทายอีกคือแบบแพมเป็นคนเล่นดนตรีเหมือนสารวัตรอะไรเงี้ยซึ่งคนที่แบบชอบอะไรเหมือนกันแบบก็คงคุยกันถูกคออะไรเงี้ยอีกทั้งแพมอ่ะยังชอบวงสครับเหมือนทายเว้ยนี่ก็เป็นเหตุผลใหญ่เหตุผลหนึ่งที่ทำให้ทายอ่ะคิดมาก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 เลยเพราะว่าเหมือนทายอ่ะคิดว่าตัวสารวัตรเองอ่ะเห็นตัวเองอ่ะเป็นตัวตายตัวแทนของแพมเว้ยคือเหมือนแบบที่ชอบตัวทายเพราะว่าทายอ่ะเหมือนแพมเหมือนรักครั้งแรกของสารวัตรอะไรเงี้ย ซึ่งแบบ พอแพมเข้ามาปั๊บเหมือนแบบตัวสารวัตรเองก็จะเหมือนค่อนข้างปล่อยปละละเลยทายนิดนึงอะไรเงี้ยเหมือนแบบก็แบ่งเวลาไปดูแลแพมบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งเนี่ยแหละเป็นเหตุให้เกิดเหตุการณ์ใน ตัวอย่างเหตุการณ์หนึ่งก็คือเหตุการณ์ที่พี่มิวอ่ะอุ้มทายไว้คือเหตุการณ์นั้นอ่ะมันเกิดจากว่าเหมือนทายอ่ะไปรอเฝ้าสารวัตรซ้อมดนตรีเป็นปกติซึ่งเหมือนแบบวง Control S อ่ะจะซ้อมแล้วเหมือนทายก็มานั่งรอสารวัตรแล้วพี่มิวอ่ะเปิดเข้ามาเจอก็เหมือนตอนแรกอ่ะตั้งใจจะมาเย้ยสารวัตรอะไรเงี้ยแต่สารวัตรไม่อยู่ก็เห็นตัวทายแทนแล้วแบบเห็นทายแบบหน้าไม่ดีเลยเพราะว่าหลังจากทายรู้เรื่องแพมกับสารวัตรแล้วแบบเหมือน ทั้งคู่ก็แบบเหมือนก็ เหมือนตัวสารวัตรเองก็ไม่ค่อยสนใจไทอะไรเงี้ยก็เลยทำให้แบบตัวไทคิดมากเลยแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับไปหลายคืนเลยเป็นเหตุให้ตัวไทไม่สบายวันนั้นก็เลยแบบไทก็สภาพแย่มากแล้วพี่มิวอ่ะเปิดเข้ามาเจอไทพอดีก็เลยแบบจะพาไทไปโรงพยาบาลไทก็ไปเว้ยเพราะไทก็ไม่ไหวแล้วไทแบบเหมือนนอนไม่ได้มาหลายวันเลยคิดมากเรื่องสารวัตรพอไทยอมไปปั๊บก็เหมือนพี่มิวแบบให้ขี่หลังตัวเองก็แบบพากันไปจะระหว่างทางจะไปโรงพยาบาลอ่ะก็เจอสารวัตรกลางทางและแบบเหมือนสารวัตรก็ตามสไตล์สารวัตรเนาะสารวัตรก็แบบพี่ส่งแฟนมาให้ผมเถอะอะไรเงี้ยพี่มิวก็เหมือนตอนแรกจะไม่ยอมเลยแต่สุดท้ายแบบต้องพูดจริงๆว่าแบบ EP เนี่ยพี่มิวอ่ะเป็นคนเตือนสติตัวสารวัตรได้อย่างดีเลยคือเหมือนแบบตัวสารวัตรเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะปล่อยปละละเลยทายไปอะไรเงี้ย ก็เหมือนแบบสุดท้ายพี่มิวอ่ะก็ยอมคืนตัวทายให้แต่แบบพี่มิวก็พูดกับสารวัตรไว้ว่าแบบ ถึงกูจะเหี้ยกับ คนอื่นอ่ะแต่กูไม่เคยเหี้ยกับคนที่กูรักนะเว้ยแบบถ้ามึงรักทายจริงอ่ะมึงช่วยแบบแสดงออกหน่อยได้ไหมช่วยดูแลมันให้ดีหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งแบบหลังจากคำพูดนั้นอ่ะจะทำให้ตัวสารวัตรเองอ่ะเหมือนกลับมาแบบให้ความสำคัญกับทายเหมือนเดิมคือเหมือนก่อนหน้านั้นเหมือนตอนที่ก่อนที่ตัวสารวัตรจะมาเจอทายอ่ะ สารวัตรอ่ะต้องไปส่งแพมแต่หลังจากแบบเจอพี่มิวปั๊บสารวัตรก็แบบปิ้งเลยว่าแบบเราต้องกลับมาสนใจทายอีกครั้งอะไรเงี้ยก็เลยแบบเหมือนโทรให้เพื่อนไปส่งแพมแทนแต่ต้องเล่าต่อจากนั้นว่าแบบหลังจากนั้นอ่ะเหมือนทายติ๊งตองมากเว้ยเหมือนแบบทายก็คิดมากและสารวัตรอ่ะก็ไม่ยอมเฉลยสักทีว่าแบบจริงๆอ่ะไม่ได้มีอะไรกับแพมแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยทายก็เลยแบบคิดว่าตัวสารวัตรเองอ่ะจะบอกเลิกเว้ยก็แบบเหมือนตัวเองก็ใช้เวลาแบบวันสองวันในการเตรียมใจอย่างเงี้ยจนสุดท้ายก็แบบ เหมือนแบบพอตัวเองเตรียมใจมาแล้วก็เลยไปบอกสารวัตรเลยว่าแบบถ้ามึงจะบอกเลิกกูอ่ะมึงบอกได้ตอนนี้นะแบบกูทำใจมาแล้วอะไรเงี้ยซึ่งแบบ <laughs> สารวัตรเห็นสารวัตรก็ตลกเว้ย สารวัตรก็แบบจริงๆสุดท้ายสารวัตรอ่ะก็ไม่ยอมเลิกหรอกแล้วแบบอีกทั้งสารวัตรอ่ะยังโทรหาแพมอีกเว้ยให้แพมอ่ะยืนยันความสัมพันธ์ระหว่างตัวเอง ว่าแบบจริงๆทั้งแพมและสารวัตรอ่ะเป็นแค่เพื่อนกันซึ่งอันเนี้ยน่าจะอยู่ใน EP สุดท้ายเดี๋ยวอาร์มจะมาเล่าละเอียดอีกรอบหนึ่งก็ วันนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย ยังไงวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายครับ